อย่าลืมเชียร์กระบี่กันด้วยนะคะ
กระบี่
ไร้เทียมทาน
ไร้เทียมทาน เฮ้ ผมพร้อมปีนี้ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับเวทีกระบี่ตรงตามคอนเซปต์เลยครับคือกระบี่ไร้เทียมทาน เราต้องมาดูว่าปีที่แล้วเนี่ยกระบี่ปลุกกระแสกระบี่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งให้ทะเลกระบี่ลุกเป็นไฟเลย ปีนี้ก็เช่นกันครับคำว่ากระบี่ไร้เทียมทานเนี่ย มันจะน่าติดตามขนาดไหน ทุกพื้นที่ต้องมีแต่แกรนด์และทุกพื้นที่ต้องมีแต่กระบี่ด้วยเช่นกันครับความพิเศษของปีนี้เหรอครับ เราหยิบคอนเซปต์ของกระบี่ไร้เทียมทานมา แล้วเราเล่นกระแสโซเชียลมากขึ้น เพราะฉะนั้น การที่เป็นนางงามมิสแกรนด์เนี่ยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนางงามที่เราจะเลือกให้มาตรงกับคอนเซปต์ของมิสแกรนด์กระบี่คือ หนึ่ง สวย สอง ฉลาด สาม ต้องเป็นบุคคลที่พร้อมใช้ในทุกๆด้านนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้มิสแกรนด์ไทยแลนด์เราจะพัฒนานางงามไปสู่วงการ T-Pop เพราะฉะนั้นตัวศิลปิน มีของมิสแกรนด์เนี่ยจะได้ไปฝึกฝนเป็นศิลปิน T-Pop ที่ประเทศเกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นการคัดเลือกเวทีมิสแกรนด์กระบี่ปีนี้ค่อนข้างจะมีเงื่อนไขที่ชัดเจนมากขึ้น แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เราไม่ต้องการแค่คนสวยอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องการคนที่พร้อมใช้ น้องจะมีโอกาสเติบโตในวงการบันเทิง และเติบโตในการเป็นศิลปิน T-Pop และปลุกกระแสเพลงปลุกกระแสนางงามในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับ สเปคของกระบี่เหรอครับ อย่างที่เห็นเลยครับ อันนี้ อันนี้เป็นตัวแทนของผู้เข้าประกวดกระบี่ปีนี้ที่เราคัดเลือกมานะครับ ก็หนึ่ง นางงามไม่จำเป็นต้องสวยเสมอไป แต่นางงามต้องอยู่ในบริบทและบุคลิกของนางงาม นางงามต้องเป็นตัวแทนของประชาชน ต้องเป็นตัวแทน ต้องเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกเสียงหนึ่งให้คนไทยทุกคน และต้องเป็นตัวแทน และต้องเป็นแบบอย่างให้ประชาชนเยาวชนได้เห็นว่าการเป็นนางงามเราจะปฏิบัติตัวประพฤติตัวไปในทิศทางไหนที่มันดีต่อสังคมด้วยนะครับ อันนั้นคือเงื่อนไขแล้วก็ ที่มิสแกรนด์กระบี่ตั้งไว้สำหรับปีนี้ครับ แน่นอนครับซอฟต์พาวเวอร์ของกระบี่กระบี่ไม่ ต้องบอกว่าเป็นจังหวัดที่โด่งดังในภาคใต้ ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวภาคใต้ทางทะเล แน่นอนกระบี่ติดระดับประเทศ แล้วก็กระบี่ก็ติดอยู่ในระดับท็อปของโลกด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น การที่จะนำซอฟต์พาวเวอร์ของกระบี่มาใช้เนี่ย เราจะโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวทุกๆ แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่ ถ้าพูดถึงกระบี่ไม่มีใครไม่รู้จักเกาะพีพีแน่นอนครับ แต่ปีนี้เราได้นายกเทศมนตรีเหนือคลอง คือนายกฮวดหรือนายกสมปองนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะเล็งและโฟกัสแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของกระบี่ นั่นก็คืออำเภอเหนือคลองนะครับ กระบี่ปีนี้พัฒนาสนามบินใหม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในเขตเทศบาลเหนือคลอง เพราะฉะนั้นแหล่งท่องเที่ยวเหนือคลองก็ไม่แพ้กับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในกระบี่เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราเลยหยิบซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอเหนือคลองนะมาใช้กับคอนเซปต์กระบี่ไร้เทียมทานปีนี้ครับ ครับสำหรับมงกุฎและเงินรางวัลปีนี้นะครับต้องบอกว่ามงกุฎเนี่ยเป็นมงกุฎไข่มุกเราได้การออกแบบและดีไซน์โดยอันดามันเพร์ลนะครับส่วนเงินรางวัลเนี่ยเรามี ทั้งจะเป็นเงินสนับสนุน แล้วก็เป็น gift voucher ก็ขั้นต่ำก็ประมาณ หนึ่งแสน บาทสำหรับผู้ชนะเลิศแล้วก็ผู้ได้รางวัลของมิสแกรนด์กระบี่ครับกิจกรรมเด่นๆของมิสแกรนด์กระบี่หรอครับก็จะมีการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวกระบี่ครับแน่นอนเราได้ทีมงานของอาจารย์โจ้ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยจาก แอค Item มา เพราะฉะนั้นกิจกรรมแรกที่เรามีการโปรโมทและถ่ายทำไปแล้วนั่นคือการถ่าย เอ็ม วี โปรโมทความเป็นกระบี่ไร้เทียมทานแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ของกระบี่ครับเพราะฉะนั้นนางงามทุกคนผู้เข้าประกวดของมิสแกรนด์กระบี่เนี่ยเราจะไม่คัดว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเราหยิบทุกคนเอาซอฟต์พาวเวอร์ของน้องๆแต่ละคนมาใช้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะฉะนั้นการปล่อย เอ็ม วี หรือปล่อย teaser ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวกระบี่และมิสแกรนด์กระบี่เนี่ย เป็นที่รู้จักของคนในวงการของของคนในประเทศไทยอยู่ละแล้วก็ในภาคใต้แล้วก็ภูมิภาคแล้วก็จังหวัดกระบี่แน่นอนให้เป็นที่รู้จักครับปีที่แล้วผมต้องบอกว่ากระบี่ปลุกกระแสกระบี่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับค่อนข้างไปได้ไกล กระบี่มีชื่อเสียงคนที่ติดตามเวทีมิสแกรนด์กระบี่ สองพันยี่สิบสาม แน่นอนน้องเขาทำผลงานไว้ได้ดีเพราะฉะนั้นปีนี้ เราเลยปลุกกระแส ทะเลกระบี่ให้ลุกเป็นไฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หยิบกระบี่ไร้เทียมทานที่ผมบอกมาเมื่อกี้ข้างต้นเพราะฉะนั้นกระบี่ไม่น้อยหน้าใครอยู่แล้วในเขตภาคใต้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมจะพยายามเฟ้นหาตัวแทนมิสแกรนด์กระบี่ที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่สุดและก็จะ fight ให้ถึงรอบมิสแกรนด์ไทยแลนด์ให้ได้ครับก็เราไม่ปิดโอกาสนะครับน้องๆคนไหนที่พร้อมมีความสามารถและเล็งเห็นศักยภาพของตัวเองและมันตรงกับบริบทของมิสแกรนด์กระบี่เรารับหมดเลยครับเราเปิดโอกาสให้ทุกคนแต่การประกวดมันมีเงื่อนไขและกฎและกติกาถ้า ตรงกับบริบทของที่กระบี่ต้องการคุณก็เป็นผู้คว้ามงกุฎมิสแกรนด์กระบี่แน่นอนครับ เราเราไม่ดีดนางงามครับเพราะฉะนั้นการที่มาเป็นเวทีมิสแกรนด์กระบี่ ผมจะค่อนข้างแตกต่างจาก ขอไม่พูด ผมค่อนข้างที่จะรักผู้เข้าประกวดทุกคนเหมือนครอบครัวทุกคนอย่างน้องๆทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลานทุกคนเลยเพราะฉะนั้น บริษัท Socialist ที่ถือลิขสิทธิ์มิสแกรนด์กระบี่นะครับเราในธุรกิจในเครือเนี่ยเรามีทั้งกิจการคลินิกความงามหมอฟ้าหน้าใส กิจการเครื่องดื่มแฟรนไชส์รากาเสะ กิจการ ผลิตเพลง Socialist Music เพราะฉะนั้นน้องๆแต่ละคนต่อให้ไม่ได้รางวัลของมิสแกรนด์กระบี่ถ้ามีศักยภาพเพียงพอมีผลงานรองรับแน่นอนครับส่วนของ พี ดี กระบี่เราจะสนับสนุนเต็มที่ให้น้องมีโอกาสและประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงแน่นอนครับ เวทีกระบี่ไม่มีการล็อกเวทีครับ ถ้าใครสังเกตดูตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เราก็ไม่ได้มีการล็อกมงหรืออะไร ทุกอย่างพิสูจน์ที่หน้างาน ทุกอย่างตัดสินที่บนเวที ถ้าน้องๆผู้เข้าประกวดคนไหน หรือว่า สี่ คนที่เป็นตัวแทนมาวันนี้ ดึงศักยภาพตัวเองออกมาให้กรรมการเห็น ออกมาให้แฟนคลับที่เข้าไปดูในการประกวดวันนั้นเห็นว่าตัวเองมีความเหมาะสมกับการเป็นมิสแกรนด์กระบี่ คุณก็ได้สวมมงกุฎมิสแกรนด์กระบี่แน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวกิษยลักษณ์เกียรติสุคนนะคะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กระบี่ค่ะ แล้วก็เหตุผลที่แก้มมาประกวดมิสแกรนด์เนาะ ด้วยความที่เป็นคนชอบทะเล เป็นแม่สาวทะเลร้อนอะไรอย่างเงี้ย ชอบกินอาหารที่ค่อนข้างจะ local แบบคุณป้าคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้มอยากจะเชิญชวนทุกๆคนหรือไม่ก็ประกาศให้รู้เลยว่ากระบี่นะคะ ไม่ได้แบบว่ามีแต่ร้านดังๆ หรือแบบร้านห้าดาวที่แบบทุกคนจะต้องแวะ อยากให้ลองไปชิมร้านของคุณป้าทั้งหลายจริงๆว่ามันอร่อยมากจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องออยนะคะ ออยระดาพรสารบุญ เอ็ม เค บี ศูนย์หก นะคะ เหตุผลนะคะที่มาเลือกลงกระบี่นะคะ ก็คือชอบในสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องพหุวัฒนธรรมของจังหวัดกระบี่นะคะ เนื่องจากว่ามีวัฒนธรรมที่หลากหลาย และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายนะคะ จึงอยากจะเชิญชวนนะคะ ได้มาเที่ยวกระบี่แล้วก็ด้วยตัวเองนะคะ อยากจะศึกษาเกี่ยวกับจังหวัดกระบี่ให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่มนิ่มนะคะ ปองการยั่งยืนค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กระบี่นะคะ เหตุผลที่เลือกที่จะมาประกวดเวทีนี้นะคะ ก็เพราะว่าคอนเซปต์ของเวทีนี้เลยค่ะ ที่มันตรงกับตัวนิ่มมากที่ว่าเล็กแต่จี๊ดค่ะ เดี๋ยวรอดูได้เลย
สวัสดีค่ะโมนานะคะมิสแกรนด์อ่าผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กระบี่นะคะก็เหตุผลที่มาเข้าร่วมอ่าประกวดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเองได้มีโอกาสเป็นกระบอกเสียงของจังหวัดกระบี่นะคะก็อยากจะผลักดันในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอาหารอะไรต่างๆนะคะก็อยากจะชูจังหวัดกระบี่ให้กับคนในประเทศไทยได้เห็นนะคะเนื่องจากว่ากระบี่เป็นจังหวัดที่สวยเนาะทะทะเลก็สวยนะคะ เอ่อขอบคุณค่ะ
กระบี่ไร้เทียมทานของแก้มคือกระบี่มันมีความที่เล็กใช่ไหมคะ แต่เล็กแบบนี้มันทิ่มเจ็บนะคะ เลือดสาดได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับออยนะคะ กระบี่ไร้เรียไร้เทียมทานในปีนี้นะคะ ก็อาจจะหมายถึงว่าสาวงามที่ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดกระบี่นะคะ จะพร้อมใช้ในทุกๆด้านเป็นทั้งหญิงแกร่งอ่อนโยนในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะสามารถพร้อมใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเต้นการพูดหรือว่าไม่ว่าจะไปงานไหนนะคะ ก็สามารถใช้ได้โดยไม่มีข้อขัดตกบกพร่องค่ะ นี่แหละค่ะที่จะเป็นกระบี่ไร้เทียมทานอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ กระบี่ไร้เทียมทานของนิ่มนะคะ ก็คล้ายๆของทุกคนเลยก็ที่ว่าเป็นเหมือนผู้หญิงแกร่ง และนิ่มยังเปรียบอีกว่ามันเป็นเหมือนเหมือนมีดเล่มหนึ่งนะคะ ที่จะคอยเสียบ ไม่ว่าจะเข้า top ไหนเราก็จะเสียบเข้าไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะเสียบได้ค่ะ
ค่ะสำหรับโมนะคะกระบี่ไร้เทียมทานก็ ในความหมายของโมนะคะก็คือเหมือนกับผู้หญิงหนึ่งคนนะคะที่สามารถทำได้ทุกอย่างเนาะแล้วก็พร้อมใช้งานถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะแต่ก็มีความคมแล้วก็แข็งแรงเหมือนกับกระบี่นะคะขอบคุณค่ะ
สำหรับน้องๆนะครับผู้ที่สนใจประกวดมิสแกรนด์กระบี่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับถ้ามีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ยังสนใจมีความกล้าแสดงออกนะครับและมีความมั่นใจในตัวเองและคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลพร้อมใช้และมีบริบทมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ที่เหมาะกับเวทีมิสแกรนด์กระบี่วันนี้ พี ดี ขอเรียนเชิญให้ทุกท่านนะครับมาสมัครร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวของเวทีมิสแกรนด์กระบี่เพราะที่นี่คือครอบครัวเราไม่มีวันทิ้งกันอยู่แล้วและพบกันในเวทีมิสแกรนด์กระบี่ สองพันยี่สิบสี่ ครับ